อยากรู้ไหมครับว่าน้ำดื่มที่ไปส่งถึงบ้านคุณเนี่ยเขามีขั้นตอนการล้างและบรรจุขวดยังไงบ้าง วันนี้จะพามาดูทุกขั้นตอนเลยครับ อันนี้น้ำบาดาลสามร้อยสี่สิบเมตรเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น้ำบาดาลสามร้อยสี่สิบเมตรค่ะ
ใส่ขวดเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้กรอง ยังไม่ได้ฆ่าเชื้อเลยค่ะ
เอาเหรอคิดว่าได้แล้ว
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ นี่เราเพิ่งดูดขึ้นมาจากใต้ดินเอง
แต่ Sprinkle ใช้น้ำบาดาลนี่ผมเพิ่งรู้
ค่ะ เราใช้น้ำบาดาลเพราะว่าคุณภาพของน้ำมันค่อนข้างคงที่แล้วก็เสถียรกว่า
อ่า
แล้วก็ไม่มีเชื้อจุลินทรีย์
แต่ผมได้ยินเขาว่าน้ำบาดาลมานานละขอเห็นหน้าน้ำบาดาลสักทีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อุ๊ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันก็ใสแล้วนี่
มันก็ใสแต่ว่าตาเรายังมองไม่เห็นนะคะ
คือผมเข้าใจว่าคำว่าน้ำบาดาลผมเข้าใจว่ามันจะโคลนๆหน่อยขุ่นๆเหมือนคลองอ่ะ
ถ้าเราขุดไม่ดีหรือเราขุดแค่แบบสิบยี่สิบเมตรเหมือนเหมือนที่ชาวบ้านเขาทำอะค่ะ มันก็จะขุ่น
อ่านี่คือถือว่าขั้นแรกเลย
ๆ ใช่
เพิ่งได้ซอสมาดิบๆเลย
ใช่
แล้วมันไปไหนต่อครับอันนี้
เสร็จแล้วเนี่ยจากตรงนี้ค่ะ ดูดมาปุ๊บเนี่ยเราจะไปลงถังพักที่อยู่ในอาคารนี้ก่อน
พัก
พอลงถังพักเสร็จปุ๊บเราจะกรองหยาบ กรองหยาบคือกรอง particle ออก
ตรงหยาบก็จะเหมือนที่เราใช้ตอนเด็กๆไหมที่เราลองกรองน้ำคือใช้กรวดใช้หินใช้อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะคือเครื่องนี้ถูกไหมฮะกรอง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ เครื่องนี้กรอง เราแบ่งเป็นสองชั้น ชั้นล่างจะเป็นกรวดอยู่ แล้วก็ข้างบนจะเป็นสารกรองชนิดพิเศษที่สามารถใช้ในการช่วยกรองแมงกานีสกับเหล็กได้ด้วย
ทำไมต้องกำจัดเหล็กกับแมงกานีสอะครับ
เหล็กกับแมงกานีสเวลาเจออากาศเจอออกซิเจนอะไรเงี้ยค่ะ มันจะ oxidize เป็นผงๆเล็กๆสีส้มๆ เคยเห็นสนิมเหล็กปะ
ที่มาดูขุ่นๆเล็กๆอย่างนั้น
ใช่ใช่ว่าจะเป็นผงๆส้มๆ
อ๋อเธอต้องเอาออกไป
ต้องเอาออกก่อน
อันนี้คือการกรองหยาบ
เสร็จแล้วพอกรองหยาบเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะส่งเข้าแท้งไปอยู่ฝั่งนู้น เพื่อเข้าระบบกรองละเอียดต่อไป แท้งใหญ่ๆได้ค่ะได้
ไปดูได้ไหมครับ โอ้ใหญ่มากนะท่วมหัวเลยอ่ะ ซึ่งไอ้น้ำที่กรองหยาบเนี่ยมันจะมาตามท่อเหรอครับ
ใช่ค่ะ จะมาตามท่อตรงนี้ค่ะ แล้วก็เข้าแท้งข้างบนนี้ เข้าจากด้านบนมีสามแท้ง
สูงมากเลยฮะ
ค่ะ แปดสิบคิวต่อแท้ง ประมาณประมาณแปดเมตร
แปดสิบคิวคิวคืออะไรอะครับ
หนึ่งคิวเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตร
อ่าอย่างนี้เข้าใจง่ายแล้วก็คือหนึ่งคิวคือ หนึ่งพัน ลิตร
ค่ะ
แปดสิบคิวก็ แปดหมื่นลิตร
แปดหมื่นลิตร ใช่
สามแท้งสองแสนกว่า
ใช่
ทำไมต้องพักไว้เยอะขนาดนี้ครับ
เราก็จะต้องมีน้ำเอาไว้เผื่อที่เราจะเอาไปใช้งานในระบบ Ultrafiltration ที่เราจะกรองละเอียดต่อไป
ขอโทษทีนะครับพอพูดว่าอุลตร้ามันในหัวมันไม่มีมันมีแค่นี้เลยอะ อุลตร้า
Filtration
เครื่องนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไปดูได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
เพราะอุลตร้าในหัวผมมันคือมีแค่อันนี้เลยอะ ultrafiltration มันคืออะไรอะครับ
มันจะมีระบบของการกรองไล่กันไปอะค่ะ
มันมีหลายอันมันทำงานยังไงเหรอครับมันวิ่งไปเรื่อยๆเหรอฮะหรือยังไง
มันจะมาอย่างนี้ค่ะ จากแท้งนี้ใช่ไหมคะ ลงสามแท้งปุ๊บเนี่ย มันจะถูก tap มาจากข้างใต้แท้งแล้วก็ผ่านปั๊มตัวนี้นะคะ
ครับ
ปั๊มตัวนี้จะสูบด้วยแรงดันอัดขึ้นตามท่อ แล้วก็มาเข้าเครื่องนี้ น้ำจะถูกแบ่งออกเป็นแต่ละท่อน มันก็จะกรองในระดับของไมครอน จากตรงนี้ไปเนี่ย มันจะถูกส่งต่อไปยังแท้งถัดไปอีกสามแท้งไซส์เท่ากัน
เข้าใจแล้วแสดงว่าไอ้ที่เห็นแทงเยอะๆเนี่ยมันมีสามอันพักก่อนจากนั้นค่อยมากรองพอกรองเสร็จถึงไปพักต่ออีกสามแทง
ใช่ค่ะ กรอง ก็ไปพักอีกรอบ ใช่ เพื่อเข้าระบบต่อไปคือ reverse osmosis อาร์โอใช่
อาร์ โอเหมือนที่ผมชอบไปตามโรงงานแล้วเขามี ใช่ไหม
ใช่ อาร์ โอ เครื่องนี้สามารถกรองน้ำได้ ห้าสิบห้า คิวต่อชั่วโมง
ห้าสิบห้าคิวต่อชั่วโมงห้าหมื่นห้าพันลิตรต่อชั่วโมง
ใช่ค่ะ ค่ะจะมีน้ำส่วนต่างที่เราทิ้ง สิบห้า คิวต่อชั่วโมงที่ต้องทิ้งตลอด
ทิ้งทำไมอะครับ
อาร์ โอ มันเป็นระบบกรองแบบ cross flow ที่เวลาเรากรองอะค่ะ มันจะต้องมีน้ำที่คอยชะล้างความสิ่งสกปรกออกไปจากผิวมันตลอดเวลา มันก็เลยต้องมีน้ำที่เราทิ้งตลอดเวลา
ตรงขั้นนี้น่าจะสะอาดมากเลยเพราะเวลาผมไปโรงงาน อาร์ โอ นี่คือ
ใช่ อันนี้ดื่มได้
สะอาด ดื่มได้ดูได้ไหมครับ
ได้เลยดูได้ค่ะ
โอ้ สายซึ่งเขาบอกน้ำประมาณ อาร์ โอ นี่มันสามารถใช้กับพวกเขาเรียกว่าเวชสำอางได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช้กับทำพวกเครื่องสำอางครีมหรืออะไรก็ได้ที่เขาไปทำกัน แล้วก็เอาไปทำคราฟต์เบียร์ได้
ครับเบียร์
ใช่
ตรงนี้เป็นความรู้นะครับเอ่อไม่ได้พูดถึงรสชาติว่าอร่อยยังไงออฟฟิศผมก็ใช้น้ำ Sprinkle นะ
ค่ะ
ก็ทำคราฟต์เบียร์ที่ออฟฟิศได้
ได้
น่าสนใจ
จาก อาร์ โอ เสร็จแล้วเนี่ยน้ำที่ผ่านการกรองเสร็จแล้วนะคะ จะผ่านออกมารวมกันที่ท่อนี้นะคะแล้วก็ไปเข้าสู่แท้งสแตนเลสตรงนู้น
อืม ไอ้แท้งใหญ่ๆนี่นะครับ
ซึ่ง ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นระบบ sanitary ที่มันจะลดการปนเปื้อนของเชื้อหรืออะไรก็ตามที่จะสามารถเข้าไปได้ พอเราส่งเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเราจะผ่านการฆ่าเชื้อ ก่อน แล้วไปเติมโอโซนก่อนบรรจุเพราะถังนี้เราไม่เก็บเยอะ เพราะเราต้องใช้ให้มันหมุนไหลไปตลอดเวลา ก่อนจะไปเติมโอโซน เราจะไปผ่านเครื่อง ยู วี ตรงนู้นก่อน
ผมได้ยินคำว่า ยู วี มานานนะมันทำงานยังไงอ่ะ
ข้างในเครื่องค่ะ มันจะเป็นท่อปิด แล้วเราก็จะมีใส่หลอดที่ปล่อยแสง ยู วี ข้างใน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะปล่อยน้ำไหลผ่านหลอดที่ปล่อยแสง ยู วี เพื่อฆ่าเชื้อ
พอน้ำมันผ่านเสร็จมันก็จะผ่านการฆ่าเชื้อด้วย ยู วีไปเรื่อยๆแต่ที่ตอนนี้กำลังสงสัยคือเหมือนเราอยู่กันเองแค่สองคนในนี้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ไม่มีคนเลย เราพยายามจะใช้แต่เครื่องจักร
ครับ
เพื่อที่เราจะลดการปนเปื้อนจากคน ตั้งแต่ดูมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจริงๆในห้องพวกนี้เราจะล็อกเอาไว้หมด
ครับ
ไม่มีคนเข้า จะมีแค่เจ้าหน้าที่มาจดบันทึกค่าต่างๆทุกชั่วโมง
อืม
แล้วก็มีการ maintenance อยู่ตลอดเวลาเท่านั้นเอง ที่เราอยากจะให้มันสะอาดขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้น้ำดื่มเราเนี่ยดื่มได้ทุกคน ทั้งคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ เป็นโรคไต เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดื่มน้ำเราได้หมดเลย เราก็เลยต้องตั้งใจทำให้มันสะอาดมาก เราก็เป็นระบบปิดหมดเลย
ดีจังเลยครับอันนี้สำหรับผมนี่ก็สะอาดมากเลยนะยังต้องไปเติมโอโซนอีกถูกไหม
สะอาดมาก ใช่
พอเข้ามาในนี้ได้กลิ่นกลิ่นอากาศอะครับ
มันก็จะเป็นกลิ่นที่มีโอโซนระเหยอยู่นิดหน่อย เครื่องเล็กๆพวกนี้จะเป็นเครื่องที่ทำให้ออกซิเจนมันเข้มข้นขึ้น ในอากาศปกติมีออกซิเจนอยู่แต่ว่ามันแค่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะต้องเอามาทำให้มันมีออกซิเจนเพิ่มขึ้น
เป็นเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มันมีออกซิเจน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะมาเข้าเครื่องนี้
ครับ
พอเข้าเครื่องนี้เขาจะทำให้ออกซิเจนกลายเป็นโอโซน
แล้วโอโซนมันดียังไงต่อการที่ต้องเติมเข้าไปในน้ำอะครับ
โอโซนเนี่ยเวลาเราเติมเข้าไปในน้ำเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดเชื้อโรค ไม่ให้มีเชื้อจุลินทรีย์เติบโตภายในน้ำได้
อีกอันที่ข้องใจอยู่คือส่วนของถัง
น้ำถังค่ะ
อยากเห็นว่าถังที่ผมอุ้มมาเนี่ยมันมันถูกทำยังไงบ้างกว่าจะกลับมาที่มือผมอีกทีนึง
ได้เดี๋ยวจะพาไปดูตั้งแต่ด้านนอกเลยที่คลังสินค้ารับถังเปล่ากลับมา
ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยอ่ะ
ไม่เหมือนเลยใช่ไหมคะ
เข้าใจว่าถังมาก็ บรรจุล้างมันเริ่มยังไงอะครับ
มันเริ่มจากตรงนู้นก่อนค่ะมันจะมีสายพานที่เอาพาเลทเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็จะมี
ครับ
robot ตัวสีเหลืองๆที่คอยดึงถังออกจากพาเลทเพื่อลงสายพาน หลังจากนั้นเนี่ยมันจะวิ่งตามสายพานมาผ่านเครื่องแรกเครื่องแรกเนี่ยเป็นเครื่องดึงฝาออกก่อนพอดึงฝาเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาผ่านเครื่องนี้เครื่องนี้จะเป็นเครื่องตรวจสอบรั่วกับตรวจสอบกลิ่น
อ๋อ ไอ้รั่วพอเข้าใจได้กลิ่นตรวจสอบยังไงอะ
มันจะเป็น เอ ไอ แบบหนึ่งที่เราจะต้องสอนเครื่องเขาก่อนว่ากลิ่นแบบเนี้ยเราไม่เอา
เอ ไอ จับกลิ่น
ใช่พอเขาได้กลิ่นแบบเนี้ยเขาจะถีบถังออก
แต่ถ้าผ่านได้ก็ไปต่อ
ใช่ค่ะ
แล้วนี้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้อง คิว ซี เราใช้คนในการนั่งดูสภาพโดยรวม
อ่า
เพราะว่าถังเราเป็นการใช้หมุนเวียนใช่ไหมคะ
ครับ
พอเราใช้หมุนเวียนเนี่ยเขาก็จะตรวจสภาพภายนอกถ้าเกิดว่ามันดูแย่มากๆเขาก็จะคัดออกไปทำลาย
พูดถึงถังน้ำของ Sprinkle มันแข็งแรงมากเลยอะ
ค่ะ
วัสดุมันเป็นอะไรครับ
มันเป็นโพลีคาร์บอเนตคล้ายๆกับที่เขาใช้ในขวดนมเด็กอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะไม่มี บี พี เอ
เหมือนลูกผมใช้
ใช่
ซึ่งถังมันทนมากนะออฟฟิศผมทำหล่นบ่อยมากก็ยังอยู่ได้
ใช่ ทำโดนบ่อยมากค่ะ
ครับโอ้โห
จากนั้นมันก็จะผ่านกระบวนการล้างภายนอกก่อนเรื่องสภาพเหมือนเราขับรถเข้า car care ที่เป็นเครื่องอะค่ะมันก็จะมีแปรงปั่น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 ด้านนอก
car care ขวด Sprinkle
ใช่เสร็จแล้วพอออกมาปุ๊บเนี่ยถังก็จะถูกเข้าเครื่องนี้เป็นเครื่องล้างถังภายในในนี้จะผ่านการล้างทั้งหมดยี่สิบเอ็ดครั้ง
แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดครั้ง
ใช่
ล้างยังไงอ่ะยี่สิบเอ็ดครั้งอะครับ
ใน stage แรกเนี่ยจะเป็นน้ำเปล่าที่เอาไว้ล้างสิ่งสกปรกเราก็จะเอาออกก่อนหลังจากนั้นในช่วงที่สองของเครื่องนะคะเราก็จะใส่น้ำยาทำความสะอาดถังที่อุณหภูมิสูงด้วยเพื่อป้องกันเชื้อป้องกันละอองของสปอร์ของเชื้อราหรือสปอร์ของพวกตะไคร่อะไรเงี้ยค่ะเราเริ่มล้างออกก่อนพอ station ถัดไปเราจะทำการฆ่าเชื้อภายในถังด้วยน้ำผสมโอโซนเข้มข้นเราจะมีอีกห้องหนึ่งที่เอาไว้เติมโอโซนเพื่อเอาไว้ฆ่าเชื้อถังโดยเฉพาะ
แต่แล้วโอโซนที่เราผลิตทำได้สองอย่างหนึ่งคือเติมในน้ำเราสองก็ใช้ล้างได้ด้วย
ค่ะ ใช่
แล้วน้ำมาจากไหนครับที่มาล้างขวด
ก็จะแบ่งออกมาจากอีกเส้นหนึ่งในทั้ง แอล โอ อะค่ะมันจะเข้าไปในลายของเส้น
แสดงว่า Sprinkle ใช้น้ำที่เราจะใช้ดื่มนี่แหละในการล้างตัวเอง
ใช่ ใช่
อ๋อโอเคตอนนี้ความรู้สึกเหมือนอยู่ลานโบลิ่ง
โอ้ก็คล้ายๆนะเสียงมันก็เหมือน
ใช่ไหม เหมือนลานโบลิ่งเนาะ
ใช่
แต่ออกมาบอกเลยว่าใสกิ๊กเลยครับไอ้น้ำที่เห็นอยู่เนี่ยในผิวนอกเนี่ยก็คือน้ำดื่มเลย
คือน้ำ ใช่
วันหนึ่งเนี่ยถัง Sprinkle ที่กลับมาเนี่ยวันละกี่ถังได้ครับ
ถ้าที่โรงงานนี้โรงงานเดียววันหนึ่งสองหมื่นห้าพันถัง
อย่างนี้สองหมื่นห้าพัน
ใช่
แล้วเขาไปกันไหนกันต่อครับ
แต่แล้วพอผ่านเข้าสายพานแล้วก็จะเข้าห้องนี้เป็นห้องบรรจุและปิดฝาเห็นไหมถังเปล่าจะเข้ามาแล้วก็มีการบรรจุน้ำลงไปโดยที่วิธีการบรรจุน้ำเนี่ยค่ะหัวบรรจุเราเนี่ยจะไม่สัมผัสกับถัง
ใช่มันจะมีช่องว่างอยู่ถูกไหมระหว่างขวดกับนั่นอยู่
ใช่ ใช่พอเราเติมน้ำได้ระดับเขาจะปิดเองแล้วก็ดันถังออกมาเสร็จแล้วเขาก็จะผ่านไปเครื่องนู้นเพื่อปิดฝามันก็จะมีฝาลำเลียงลงมาแล้วก็ใช้สายพานกด ให้มันแน่นพอปิดฝาเสร็จแล้วก็จะออกมาผ่านน้องก็จะมีน้องเช็คคุณภาพอีกรอบหนึ่ง
อันนี้จำได้ว่าเวลา Sprinkle ไปถึงออฟฟิศก็จะมีฝาแบบแบบเนี้ยหน้าตาเอกลักษณ์
ใช่เป็นฝาแบบนี้ใช่ค่ะ
วิธีการก็คือดึงก่อนแล้วคว่ำ
ค่ะฝาเนี่ยเราออกแบบมาพิเศษเราเรียกว่าเป็น smart cap ทีเนี้ยสติกเกอร์ข้างบนเนี่ยเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าอันนี้คือของใหม่โดยปกติเราฉีกสติกเกอร์ออกใช่ไหมคะ ปุ๊บอย่างเงี้ยเราทำจุดเล็กๆตรงนี้ออกมาถ้าเราใช้ cooler ที่มีเดือยเราก็คว่ำได้เลย
ครับ
ข้อดีของการทำแบบนี้คือน้ำจะไม่หก
ใช่เพราะทุกครั้งที่คว่ำไม่เคยหกเลย
เราถึงเรียกว่า smart ใช่เพราะเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้ลักษณะของการฉีกแล้วก็เปิดออกใช่ไหมคะแล้วก็คว่ำน้ำมันจะหกแต่เนี่ยมันจะปิดอยู่จนกว่าเราจะเจาะลงไปอีกอย่างหนึ่งที่เราทำก็คือสายตรงนี้สมมติว่าบ้านที่ไม่มีไม่มีเจาะแบบนี้ไม่มีเดือยเจาะ
ครับ
แล้วเขาจะใช้แบบนี้เขาต้องฉีกก่อนแล้วก็ดึงออกนั้นฝาเนี้ยดูยังไงก็ไม่สามารถเอากลับมาใช้ได้แล้วก็ไม่มีสติกเกอร์นี้แปะเราก็ล็อกเอาไว้หลายชั้นเราถึงเรียกว่า
ใช่
smart cap
แล้วจากนั้นพอเราเสร็จปุ๊บอันนี้ก็คือส่ง
ค่ะ robot ก็จะค่อยๆตักขึ้นพาเลทเสร็จแล้วก็ส่งออกไปที่คลังสินค้าด้านนอกรอจัดส่งออกไปนอกโรงงานจบสิ้นกระบวนการ
ผมอยากรู้จังเลยว่าอย่างถัง Sprinkle มันสามารถกลับมาใช้ได้กี่รอบครับ
ค่ะ เอ่อเราใช้โดยประมาณคร่าวๆเนี่ยประมาณร้อยรอบ
หนึ่งร้อยรอบ
ใช่ถังที่เราคัดออกไปแล้วเนี่ยเราก็จะส่งกลับคืนผู้ผลิตถัง เขาก็จะเอาถังเราเนี่ยเอาไปบดเพื่อไปทำถังใหม่แต่มันก็จะเป็นถังคนละเกรดกันของเราเป็นถังเกรด A ที่เป็นพลาสติกใหม่เสร็จแล้วพอเราบดเสร็จปุ๊บเขาก็ไปทำถังเกรด B ขายคนอื่นได้
ซึ่งแสดงว่าถังเราเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เอากลับไปรีไซเคิลแน่นอน
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เอากลับไปรีไซเคิลได้แน่นอน
พอมาดูแล้วก็สบายใจว่าทุกขวดของลูกค้า Sprinkle จะถูกกลับมาใช้ใหม่และถูกเอาไปรีไซเคิลเมื่อครบร้อยครั้ง
ใช่ค่ะ
อันนี้ดีมากเลยครับ
ไหนๆพี่โค้ดมาแล้วอ่ะเราไปดูผลิตน้ำขวด พี อี ที ไหมคะ
ทีนี้มาดูการบรรจุขวดสุดที่รักนี้บ้าง
ค่ะ เราก็เริ่มจากที่เราจะต้องเอาขวดเปล่า
ครับ
ใส่เข้าสายพานก่อนนะคะเสร็จแล้วมันก็จะเข้าเครื่องนี้เครื่องนี้เป็นเครื่อง monoblock สิ่งที่เขาทำภายในเครื่องเดียวกันก็คือล้างขวดบรรจุน้ำแล้วก็ปิดฝาเราต้องการให้มันอยู่ในห้องปิดแบบนี้เพื่อไม่ให้มีการปนเปื้อนเราจะมั่นใจได้เลยว่าขวดที่ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทุกขวดทั้งถังและขวดจะไม่มีการปนเปื้อนเลยหลังจากผลิตเป็นขวดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็จะต้องไปเข้าเครื่องแพ็ค เราก็จะมีการห่อฟิล์มแล้วก็ผ่านเครื่องอบเพื่อให้ฟิล์มมันหดรัดแพ็ค
วันหนึ่งผลิตเยอะไหมครับเนี่ยเยียบเพียบเลย
วันหนึ่งผลิตประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แพ็ค
แพ็คหนึ่งมีกี่ขวดครับ
สิบสองค่ะ
แสนกว่าขวด
หลังจากนั้นเราก็จะไปลำเลียงขึ้น robot
ส่งไปด้านนอกเหมือนเดิม
เพื่อส่งออกไปข้างนอกใช่
และทั้งถังกับขวดก็ถูกส่งมาโดยหุ่นยนต์ออกมาข้างนอกแบบนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็จะออกมาข้างนอกอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมีโฟล์คลิฟต์นะคะ ตักจากที่ออกจากไลน์ผลิตขึ้นไปเก็บ
ก็จะส่งถึงมือหนุ่มๆ Sprinkle
หนุ่ม Sprinkle
หนุ่มสาว Sprinkle ส่งต่อไป
ใช่ ที่จะไปส่งพี่โค้ดที่ออฟฟิศ
ดีครับพอได้มาดูทั้งหมดรู้สึกสบายใจมากเลยว่าถัง Sprinkle ที่เราดื่มหมดแล้วเนี่ยมันไปยังไงต่อวันนี้มาเห็นกับตาแล้วโอ้โหล้างสะอาดมาก
ค่ะ ค่ะ
น้ำตั้งใจทำมากกว่าจะกลับไปที่ออฟฟิศอีกทีนึงดีครับจะได้ดื่มอะไรที่ดีๆ แต่ ลืมไปอย่างหนึ่งพี่ไม้พี่ไม้ ลืมเติมอะครับอันนี้เราเติมได้ไหมครับมีขั้นตอนไหนเติมได้ไหมครับ
อ๋อ จริงๆจะไปเติมในกระบวนการน่ะไม่ได้ เดี๋ยวพี่โค้ดฝากหนุ่มสาว Sprinkle กลับมา เดี๋ยวเราเติมให้ แล้วก็ส่งไปให้ตามกระบวนการปกติ
สรุปแบกมาเติมไม่ได้
เติมไม่ได้
เอาเป็นว่าเติมตามขั้นตอนปกติแล้วกันเนาะ
ค่ะ
สมัครสมาชิกได้นี่มีคูปองคูปองสบาย
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะในการสั่งน้ำ Sprinkle นอกจากจะช่วยลดขยะบนโลก ส่งเสริมเรื่องความยั่งยืน เราก็ไม่ต้องเหนื่อยแบกน้ำด้วยนะ
ครับขอโทษครับที่แบกมา